สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงงานนะครับ ตัวจับชีพจรนะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมิด้วยในตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวจับชีพจรนั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัว LM 335นะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ โครงงานนี้นะครับ เลือกใช้ PIC นะฮะ เพราะว่า PIC เนี่ยมันมี A2D ในตัวนะครับ จริงๆจะใช้ AVR ก็ได้ หรือจะใช้ 51 ที่มี A2D ในตัว หรือใช้ 51 ธรรมดาแล้วแยกชิป A2D ต่างหากข้างนอกต่างหากนะครับ ก็ได้ โครงงานนี้ก็ทำหน้าที่นะครับ เอานิ้วไปแตะตรงนี้โป๊ะ มันก็จะนับ นะครับ นับการเต้นของชีพจรนะครับ พร้อมกับวัดอุณหภูมิแสดงผลที่จอ LCD นะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับ ตัวนี้โครงงานนี้ผมใช้เล็กมากเลยนะฮะ มีแค่ op amp นะครับ มีแค่ op amp แล้วก็วงจรขยาย แล้วก็วงจรกรองความถี่นะครับ มีไม่เยอะนะฮะ มีน้อยมากนะครับ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เมื่องานที่แล้วถ้าสังเกตดูจากวิดีโองานที่แล้วจะเห็นว่าบอร์ดตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ผมยุบเลยนี่เดียวประมาณ 2 นิ้วคูณ ประมาณนิ้วคูณ 2 นิ้วแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถทำแบบเล็กๆได้นะครับ ก็ต้องเป็น Surface Mount นะครับ ก็เล็กได้นะครับ แต่ติดตรงที่ว่ามันต้องใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ โอเค อันนี้ผมกล่าวว่าจะทำไปบริจาคพวกโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะครับ เริ่มต้นก็เลยก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ขึ้นมาคำว่า heart rate นะครับ แล้วก็ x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  แล้วก็ temp ก็คือ 28 29 องศานะครับ เห็นเครื่องหมายบวกลบไหมครับ เครื่องหมายบวกลบเป็นตัวบอกว่าตอนนี้นะ ทุกๆวินาทีมันจะทำบวกลบทีนึงบวกลบทีนึงนะครับ คราวนี้เห็นไหมครับ heart rate ขึ้นคำว่า 0 0 0 นะครับ แล้วก็ 8 8 เมื่อกี้ผมไปขยับตัวเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์นี้ขยับถ้าขยับปุ๊บเนี่ยสัญญาณก็จะเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มี 1 มี 0 มี 1 มี 0 คืออะไรครับ 1 ก็คือ 15 วินาทีแรก พอเป็น 0 ปุ๊บก็อีก 15 วินาทีถัดหลังไป คราวนี้พอเป็น 0 อีกก็คือ นะถ้าเป็น 1 ใหม่ก็คือ 15 วินาทีถัดไป 0 ก็คือ 15 วินาทีถัดไป ผมเอา 15 วินาทีนะครับ เพื่อจับชีพจร เสร็จแล้วก็คูณด้วย 4 ก็คือ 60 วิใช่ไหมครับ 1 นาที พอครบ 60 วิก็คืออัตรา heart rate ต่อนาทีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่มันเป็น 0 อยู่เนี่ย ช่วงเนี้ย ตอนเนี้ยถ้าเราไปจับมันก็จะไม่ได้ค่าจริงนะ ต้องรอครั้งต่อไปที่มันเป็น 1นะครับ คราวนี้ผมจะจับให้ดูนะครับ คราวนี้จับเนี่ยค่าจริงเนี่ยไม่ได้นะครับ เห็นไหมอุณหภูมิขึ้นแล้ว ไฟจะกระพริบด้วยเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะครับ พอไป1ครั้งต่อไปเนี่ยชัวร์แน่นอนนะครับ อุณหภูมิขึ้นเป็น 31 แล้ว เห็นไหมทุกครั้งที่ชีพจรเต้นไฟกระพริบปิ๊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 บเลย 96 ครั้งนะครับ ต่อนาทีนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอพลิกหน้านี้หนึ่ง เห็นไหมครับทุกครั้งที่ชีพจรเต้นไฟกระพริบปิ๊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 บเลย100 ครั้งนะครับ คือผมพูดไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับแล้วก็จับชีพจรด้วยมันก็เลยค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะมันเหนื่อยนะครับ29 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิผมต่ำมากประมาณ29 30 31นะครับประมาณนั้น ตัววัดอุณหภูมินี้อยู่กันแนบกันนิ้วด้วยนะฮะท่านถ้าไม่แนบกับนิ้วบางทีค่าที่วัดได้เดี๋ยวจะไม่ได้ไป96นะครับตอนนี้ โอเคนะครับผมอาจารย์ประเสริฐนะครับใครสนใจที่จะทำโครงงานประเภทนี้ทุกอย่างเลยผมทำได้หมดเลยนะครับติดต่อผมได้ 0897654237 ครับอาจารย์ประเสริฐครับหรือ search ในอินเทอร์เน็ตว่าอาจารย์ประเสริฐนะครับหรือ search ในอินเทอร์เน็ตว่า Mix Robot นะครับ MIX ROBOT Mix Robot นะครับเว็บไซต์ผมนะครับ http นะครับ :/ นะครับ 8951.multiply.com นะครับ อีเมลผมนะครับ del del phi delphi นะครับ delphi delphi นะครับแล้วก็8051ติดกันเลยนะครับ @hotmail.com นะครับ โอเคครับผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ สังเกตดูไฟจะกระพริบกระพริบกระพริบทุกครั้งที่ชีพจรเต้นนะครับ อันนี้คือผมแตะนิ้วไปลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับพอผมปล่อยเสร็จปุ๊บก็ไม่มีละเห็นไหมไม่มีการเต้นเพราะมันวัดสัญญาณชีพจรไม่ได้นะครับโอเคครับแค่นี้นะครับ